กลับมาครับผม part ที่2ครับผม part ที่2สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับน้องๆที่เพิ่งเรียนเพิ่งเคยเรียน ค่อยๆดูไปค่อยๆดูไปเดี๋ยวเข้าใจเอง น้องๆบางคนไม่ต้องดูคลิปก็ได้นะน้องนะหนูไปโหลดเอกสารนะครับไปโหลดเอกสารมาเพราะนี่คือข้อสอบตั้งแต่ปี 50 เป็นต้นมานะครับปี 50 ถึงปี 58 ของโควต้ามข PAT 2แล้วก็วิชาสามัญนะครับเอาไปทำเล่นดู 27 ข้อสำหรับเรื่องนี้ และก็มาเจอกับฟิสิกส์โจทย์ตัวร้ายกับกระต่ายน้อยตัวหนึ่งครับผม <laughs> ตัวเอง กระต่ายตัวใหญ่สีดำมีเขาควายนั่นเองครับน้องครับกับ 99.928 นะครับผมแคมเปญเดิมครบทุกจุดจัดหนักทุกแนว 99.928% ครับน้องครับมาดูข้อแรกไม่ต้องอะไรมากเลย โจทย์มขย้ำนะครับคนที่อยากเข้ามขคนที่อยากเข้ามขนะครับฟิสิกส์เป็นวิชาที่ทำคะแนนได้ง่ายที่สุดนะครับฟิสิกส์เป็นวิชาที่ทำคะแนนได้ง่ายที่สุดคนส่วนใหญ่ที่ติดหมอของมขที่ติดไปรอบแรกๆเจฟิสิกส์อยู่ประมาณ 80% up นะน้องนะเจฟิสิกส์อยู่ประมาณ 80% up นะครับผมมาดูครับผมมาดูครับข้อใดสรุปเกี่ยวกับปริมาณที่ใช้ในการบรรยายการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ถูกต้องปี 52 อัตราเร็วเฉลี่ยมีค่าเท่ากับความเร็วเฉลี่ยครับน้องครับมีค่าเท่ากับอัตราเร็วเฉลี่ยของการเคลื่อนที่เสมอจริงไหมครับ ไม่จริงครับน้องครับไม่จริงเพราะจากนิยามความเร็วเฉลี่ยคือการกระจัดและความเร็วเฉลี่ยการกระจัดสมมติเคลื่อนที่เป็นวงกลมครับน้องครับเคลื่อนที่เป็นวงกลมกลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมใช้เวลาทีครับน้องครับการกระจัดกลับมาที่เดิมก็ความเร็วคือ0ส่วนเวลาก็ตอบ0แต่ระยะทางก็เป็น2พาย r ส่วนด้วยเวลามันไม่ใช่0นะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้ไม่เท่ากันนะครับกรณีนี้ไม่เท่ากันนะครับกรณีที่2น้องครับความเร็วเฉลี่ยมีทิศทางกับการกระจัดของการที่เสมอถูกไหม ข้อนี้ถูกนะครับผมเพราะนิยามของความเร็วเฉลี่ยมันคือเอาการกระจัดส่วนด้วยเวลาครับน้องครับการกระจัดส่วนเวลาทิศทางก็ย่อมเท่ากันเสมอ อ่านเจอปั๊บตอบเลยไหมอย่าพึ่งครับผมเพราะมีคำตอบดักคอไว้ครับมีคำตอบถูกมากกว่า1ข้อมาดูข้อนี้ความเร่งมีทิศเดียวกับความเร็วเฉลี่ยเสมอนะครับถูกต้องไหมฮะข้อนี้ไม่ถูกต้องนะครับเพราะความเร่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงความเร็วส่วนด้วยเวลานะครับน้องครับการแปลงความเร็วส่วนเวลาถ้าสมมติความเร็วเคลื่อนที่ขึ้นไปอย่างเงี้ย กับความเร็วตัวหนึ่งเคลื่อนที่ไปอย่างเงี้ยทิศทางของความเร่งก็จะเป็นทิศทางการเปลี่ยนแปลงความเร็วคือทิศทางลากจากตูดครับผมไปหาหัว ตามการคำนวณแบบเวกเตอร์นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้2แต้มก็ตอบข้อ2ครับน้องครับ2แต้มก็ตอบข้อ2ข้อนี้เป็น choice ตั้งแต่ปี52ครับน้องครับปี52ปี52ตอบข้อ2เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปี59ก็ต้องตอบ choice ข้อ9ตุ้ยแล้วครับมันมี5 choice มันมี4 choice เลยครับโอเคมาดูข้อต่อไปครับ ข้อที่2ครับข้อที่2เป็นมขตั้งแต่ปี50มขตั้งแต่ปี50เนาะเป็นข้อนี้เป็นมขตั้งแต่ปี50ลองทำดูมาทำดูอ่านโจทย์ก่อนวัตถุหนึ่งเคลื่อนที่จากตำแหน่ง x บวก1เมตรไปทางซ้ายจนถึง x ลบ3เมตรใช้เวลาการเคลื่อนที่4วินาทีด้วยกันหลังจากนั้นมันเคลื่อนที่ไปต่อทางขวาสุดจนมาถึงลบ1เมตรใช้เวลาเคลื่อนที่2วินาทีจงหาอัตราเร็วเฉลี่ย อัตราเร็วเฉลี่ยสูตรของการหาอัตราเร็วเฉลี่ยคือ s เท่ากับการเส้นทางการเคลื่อนที่ทั้งหมด เส้นทางทั้งหมดนะครับทมทั้งหมดแล้วกัน ทั้งหมดเดี๋ยวไม่ทันใจเดี๋ยวไม่ทันใจส่วนด้วยเวลาอ่ะพี่ช่วยเวลาครับน้องครับเวลาการเคลื่อนที่ทั้งหมด4วิกับ2วิอ่ะต้องหาร6แน่นอน น้องคิดครับผมน้องคิดระยะทางครับระยะทางทั้งหมดตั้งแกนก่อนครับตั้งแกนก่อนนี่ให้ตัวนี้เป็น0ให้ตัวนี้เป็น1ให้ตัวนี้เป็นลบ1ให้ตัวนี้เป็นลบ2และก็ลบ3ครับน้องครับขั้นแรกเขาเคลื่อนที่จากไหนครับเคลื่อนที่จากบวก1เคลื่อนที่จากบวก1ไปถึงลบ3ใช้เวลา4วินาทีขั้นนี้ก็เคลื่อนที่1 2 3 4 4 เมตรครับน้องครับ ตั้งไปก่อนบวกกับช่วงที่2เคลื่อนที่จากลบ3ไปขวาสุดด้านขวาครับน้องฮะด้านขวาด้านขวาขวาสุดมาถึงลบ1กี่วิ2วิบวก2 4บวก2เป็น6 6ส่วน6ตอบ1เมตรต่อวินาทีนี่อีก2แต้มครับน้องครับ สำหรับน้องคนไหนนะครับ ที่มาดูเฉลยเฉยๆนะฮะบอกไว้เลยว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับให้น้องๆพอดแล้วก็ลองทำดูก่อนพอดแล้วลองทำดูก่อนเนาะเพราะว่าเสียดายโจทย์นะฮะเสียดายโจทย์ วิทยาศาสตร์เป็นวิชาทักษะนะฮะต้องคิดบ่อยๆครับผมต้องคิดบ่อยๆนะครับถ้างั้นไอน์สไตน์ถ้าเขาคิดไม่เป็นเราคงไม่ชื่นชมเขาถูกต้องไหมฮะเราก็กระต่ายน้อยน่ารักเราก็ต้องคิดก่อนครับน้องครับคิดก่อนนะคิดก่อนโอเคดู เมื่อกี้ทำอัตราเร็วมขชอบเล่นกับอัตราเร็วกับความเร็วข้อนี้มาถามความเร็วเฉลี่ย ข้อนี้ต้องคิดไหม คิดไหมคิดลูกคิดอัตราเร็วเฉลี่ยวิ่งรอบสนามเป็นพื้นที่วงกลม3รอบ3 4 5 เมตรต่อวินาทีจงหาความเร็วเฉลี่ยวิ่งครบ3รอบวิ่งครบ3รอบคือวิ่งรอบที่1และกลับมาที่เดิมวิ่งรอบที่2กลับมาที่เดิมวิ่งรอบที่3กลับมาที่เดิม ความเร็วเฉลี่ยคือการกระจัดส่วนด้วยเวลา การกระจัดกลับมาที่เดิมการกระจัดเป็นศูนย์จะวิ่งเท่าไหร่ก็ตามความเร็วเป็น0เมตรต่อวินาที ข้อนี้อีก2แต้ม อยากบอกว่าข้อแบบนี้ออกทุกปีนะครับ ออกทุกปี ออกทุกปีนะ อันนี้ตั้งแต่ปี 51 แล้วตั้งแต่ปี 51 โอเค โอเค มาดูข้อต่อไปครับ มาดูข้อต่อไป ข้อ 4 ครับน้องครับ มดตัวหนึ่งแขวนตามแนวดิ่งจากจุดเริ่มต้นไปจุดกลางเชือกด้วยความเร็ว 8 เซนติเมตรต่อวินาทีเป็นเวลา 5 วินาทีครับ ก็มาถึงจุดปลายด้านล่างของเชือกไต่กลับมาที่เดิม 15 วินาที จนถึงจุดบนสุดนะครับ ผูกติดกับเพดาน อยากทราบว่าความเร็วเฉลี่ยตลอดการเดินทางมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ความเร็วเฉลี่ยคือการกระจัดส่วนด้วยเวลา ย้ำอีกที เชือก เชือกครับผม เชือก ระยะทางมันเริ่มต้นจากจุดปลายลงมาด้านล่าง จุดปลายลงมาด้านล่าง ใช้เวลา 5 วินาที 5 วินาที และก็เคลื่อนที่ขึ้นบนไปถึงจุดข้างบนนะครับ การกระจัดคือจุดเริ่มต้น ไปหาจุดปลาย ก็คืออีกครึ่งหนึ่งของเชือก เราต้องหาว่าอีกครึ่งหนึ่งของเชือกมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เรารู้ว่ามันเคลื่อนที่ครับน้องครับ 5 วินาที 5 วินาทีความเร็ว 8 เซน เพราะฉะนั้นจากจุดกลางลงมาข้างล่างก็กลายเป็น 40 เซนติเมตร 40 เซนติเมตร 40 เซนติเมตร ข้างบนการกระจัดก็คือ 40 เซนติเมตร ส่วนด้วยเวลาในการที่ทั้งหมด 5 วินาที 5 วินาที กับ 15 วินาที ส่วนด้วย 20 ตัดกันกลายเป็น 2 เซนติเมตรต่อวินาที ความเร็วขนาดนี้ควรทำได้นะฮะ ความเร็วขนาดนี้ควรทำได้ ความเร็วขนาดนี้ควรทำได้ โอเค จดไม่ทันหนูคอดเอานะ หนูคอดเอานะลูก ชายคนหนึ่งวิ่งออกกำลังกายมาดูข้อ 5 ครับ ลองคิดก่อนนะ พี่จะเฉลยเร็วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ชายคนหนึ่งวิ่งออกกำลังกายรอบสนามฟุตบอลเป็นระยะทาง 1 รอบเท่ากับ 400 เมตร ช่วงที่ 2 เขาวิ่งด้วยความเร็วคงตัว 4 เมตรต่อวินาที เมื่อวิ่งครบ 2 รอบเขารู้สึกเหนื่อย จึงวิ่งต่อด้วยอัตราเร็ว 1 เมตรต่อวินาทีอีก 1 รอบ จงคำนวณหาอัตราเร็วในการออกกำลังกายของชายคนนี้นะครับ น้องไม่ต้องมาบ่นกับพี่นะว่าอ่านโจทย์ฟังพี่ไม่ทันนะครับ น้องพอดแล้วก็อ่านโจทย์เองได้นะครับผม พี่อ่านให้ตัวเองฟังเฉยๆนะครับ ความอัตราเร็วเฉลี่ยคือระยะทางทั้งหมดส่วนด้วยเวลาS คือระยะทาง ทั้งหมดส่วนด้วยเวลาโอเคระยะทางทั้งหมดส่วนด้วยเวลา ระยะทางรู้วิ่งกัน 3 รอบ ระยะทางทั้งหมด 3 รอบครับน้องครับก็เป็น3คูณ400ไอตัวแรกเคลื่อนที่ 4 เมตรต่อวินาที 400 เมตรก็คือ 100 วินาที 2 รอบกลายเป็น 200 วินาที อันนี้เคลื่อนที่ 1 เมตรต่อวินาที 400 เมตรก็ใช้เวลาไปทั้งหมด 400 วินาที หารกันออกมาตอบ 2 เมตรต่อวินาทีมข.ปี 54 ข้อนี้ยังไม่ยากนะครับยังไม่ยากเท่าไหร่ยังไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ไปดูข้อ 6 ครับน้องฮะไปดูข้อ 6 ครับ มาดูข้อ 6 นะครับ มาดูข้อ 6 ดูก่อนดูก่อนดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆรถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่บนถนนตรง 40 กิโลเมตรด้วยอัตราเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแล่นต่อไปทางทิศเดิม 20 กิโลเมตรด้วยอัตราเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จงหาอัตราเร็วเฉลี่ยช่วงการเดินทาง 60 กิโลเมตรนี้มขปี 58 นะครับมขปี 58 เล่นแรงนะฮะ เล่นแรง หาอัตราเร็ว อัตราเร็วคือ s เท่ากับระยะทางทั้งหมดส่วนด้วยเวลานั่นเองระยะทางทั้งหมดส่วนด้วยเวลา โอเคนะครับ หนูก็ต้องหาเวลาช่วงแรกครับ ที่เขาเคลื่อนที่ 40 กิโลเมตร หนูก็ต้องหาเวลาช่วง 2 ที่เขาเคลื่อนที่ 20 กิโลเมตร และมารวมกัน แต่ระยะทางพี่ช่วย 40 กับ 20 รวมมาเป็น 60 กิโลเมตรนะครับ น้องคนไหนยังไม่ทำพี่รู้นะครับ กดพอดทำก่อนนะครับ อย่าเพิ่งดูเฉลยนะครับ เวลาล่ะ ก็คือเวลาช่วงที่ 1 บวกช่วงที่ 2 ครับน้องครับ ช่วงที่ 1 บวกช่วงที่ 2 เวลาหาได้ยังไง ทดในใจครับ ทดในใจ ทดในใจ เขาบอกว่า s เท่ากับ v คูณ t เพราะอันนี้เรียนตั้งแต่ม.6 ระยะทางเท่ากับความเร็วคูณเวลา เพราะนั้นระยะทางส่วน v ก็มีค่าเท่ากับ t แทนค่าก็กลายเป็น 60 กิโลเมตรส่วน t แรก t แรกก็คือระยะทาง 40 ส่วน 30 บวกกับ t ของการที่ระยะทางที่ 2 คือ 20 กิโลเมตร ส่วนด้วย 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหตุผลที่เราไม่เปลี่ยนหน่วยนะครับ หนูดูด้วยนะ เขาถามหาหน่วยเดิมนะครับ หาหน่วยเดิมไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยนะครับ ถ้าคิดเศษเสามาแล้วนะครับ คิดเศษเสามาแล้วเนาะ ผมไม่คิดเลขให้ดูนะครับ ผมไม่คิดเลขให้ดู ก็กลายเป็น 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเคมขปี 58 ก็มาแล้ว เรายังไม่ลบนะฮะ เรายังไม่ลบ เรามาดูกันว่า PAT 2ออกยังไง PAT 2มีนา 54 ครับ PAT 2มีนา 54 พี่ว่านะฮะ คนที่คิดโจทย์ข้อนี้ เมียต้องเป็นครูภาษาไทยครับน้องครับ ไม่เชื่อลองอ่านโจทย์ดูฮะ สำหรับการเคลื่อนที่1มิติ ข้อความใดต่อไปนี้มาเติมในประโยคว่านะเติมในประโยคนะกับข้อสอบเติมคำครับ มีใจความถูกต้องสำหรับความเร่งที่มีทิศทางเดียวกับความเร็วความเร่งทิศทางเดียวกับความเร็ว ถ้าอัตราเร็วของวัตถุเพิ่มขึ้นแล้ว ขนาดของความเร่งจะเป็นจุดจุดจุด เอาแล้ว เขาถามว่าไอ้จุดจุดจุดบัตรซบนี้คืออะไรครับน้องครับ จุดจุดจุดบัตรซบนี้คืออะไร ใน part ของเป็นเนื้อหาพี่ริวอธิบายอย่างนี้นะครับน้องฮะถ้าความเร็วกับความเร่งมีทิศทางเดียวกัน ความเร็วความเร่งมีทิศทางเดียวกัน จะทำให้วัตถุมี v เพิ่มครับน้องครับ มี v เพิ่มขึ้น ถ้าความเร่งมากขึ้นแต่ยังมีทิศทางเดียวกันนะครับ ความเร่งเพิ่มมากขึ้นแต่ยังมีทิศทางเดียวกัน ก็ทำให้วัตถุมีความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับน้องครับ สมมุติที่เป็น 5 เมตรต่อวินาที 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองอันนี้เป็น 6 เมตรต่อวินาทีกำลังสองความเร็วก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ดีแต่ถ้าวัตถุมีความเร่งลดลงเหลือแค่เป็น 4 เมตรต่อวินาทีกำลังสองล่ะ 4 เมตรต่อวินาทีกำลังสองล่ะแต่ยังมีทิศทางเดียวกับความเร็วก็จะทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมนะครับทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าความเร็วมีค่าคงที่ 5 เมตรต่อวินาที v ก็เพิ่มขึ้น ความเร่งมีค่าคงที่ 5 เมตรต่อวินาที v ก็ยังเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมมีแค่กรณีเดียวครับน้องครับกรณีที่เราเรียกว่าความหน่วงครับผมความหน่วงคือความเร่งที่สวนทางกับความเร็วนะครับนี่เราจะเรียกว่าความหน่วงมีก็มีทิศทาง พอมันมีการเคลื่อนที่สวนทางกันก็ทำให้ v ลดลงครับน้องครับV ลดลงอันนี้เอาไว้วิเคราะห์นะฮะเอาไว้วิเคราะห์สำหรับข้อนี้ครับผมวัตถุกำลังนี่ ความเร่งมีทิศทางเดียวกับความเร็วถามว่าความเร่งจะมีทิศทางยังไงนะฮะในขณะที่วัตถุมีกำลังอัตราเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆความเร่งคงที่ได้ไหมได้ความเร่งเพิ่มขึ้นได้ไหมได้ความเร่งลดลงได้ไหมได้แต่ขออย่างเดียวต้องมีทิศทางเดียวกับความเร็วต้องมีทิศทางเดียวกับความเร็วข้อนี้เลยถูกต้องนะครับผมโอเคนะครับโอเคนะครับนี่คือข้อ7ครับน้องครับอีก20ข้ออีก20ข้อ อะไรครับถ้าน้องคนไหนรู้สึกเบื่อนะครับมาถึงข้อ7แล้วน้องก็กดพอดแล้วก็ตอบ Facebook ภรรยาน้องหรือว่าแฟนน้องก่อนก็ได้นะครับเผื่อมีปัญหากันเรื่องค่านมลูกที่บ้านนะครับน้องครับเราไม่อยากเป็นปัญหาของการแตกแยกของครอบครัวนะครับ มาดู8นะครับมาดู8กันก่อนมาดูข้อที่8ข้อที่9ช่วงนี้เป็นช่วงข้อสอบของแพทนะฮะช่วงข้อสอบของแพทข้อนี้ครับผมถามเป็นช่วงฮะถามเป็นช่วงปี55ตุลาปี55นะครับตุลาปี55เรามาเริ่มต้นกันเลยโอลิมปิกการแข่งขันโอลิมปิกนักกีฬาวิ่ง100เมตรได้ระยะทาง 4.34 วินาทีถ้าขณะนั้นมีลมพัดเดียวกับทิศทางของการวิ่ง2เมตรต่อวินาทีถ้านักกีฬาวิ่งในลักษณะเดิมแต่มีลมพัดนักกีฬาจะใช้เวลาอยู่ในช่วงใดสำหรับการวิ่ง100เมตรครับน้องครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของความเร็วสัมพัทธ์ครับเป็นเรื่องความเร็วสัมพัทธ์ถ้าความเร็วที่มันลมเนี่ยมันตีปะทะก้นนักกีฬาครับผมตีปะทะก้นนักกีฬาความเร็วทั้งสองก็ต้องจับบวกกันและกลายเป็นความเร็วที่เขาวิ่งนะครับเป็นความเร็วที่เขาวิ่งอันนี้ลมกับที่เขาวิ่งถ้ามีทิศทางเดียวกันก็จับบวกกัน แต่ถ้ามีลมมีทิศทางสวนกันลมก็จะเป็นแรงต้านความเร็วของเขาก็จะเป็นความเร็วสุทธิคือความเร็วที่เขาวิ่งลบด้วยความเร็วลมโอเคไหมครับ ข้อนี้เคยเจอครั้งแรกตอนม.3 นะครับพายเรือทวนกระแสน้ำกับพายเรือตามน้ำมาเจอครั้งอีกครั้งตอนม.6 นะครับกรณีนี้คือกรณีที่เขาวิ่งมีแรงลม2เมตรต่อวินาทีเขาวิ่ง v ครับน้องฮะตอนวิ่งจริงๆมันมีลมก็ต้องบวกไป2เมตรต่อวินาทีโอเคไหม เราบอกว่า S เท่ากับ V คูณ T ดังนั้นเวลาก็มีค่าเท่ากับ S ส่วน V เวลาของเขามีระยะทาง 100 เมตร ความเร็วคือ V บวก 2ได้เวลามีค่าเท่ากับ 4.34 วินาที คำถามก็คือว่า นะครับ ถ้าเป็น S ส่วน V ที่ไม่มีลมต้าน เป็น S ส่วน V ที่ไม่มีลมต้านนะครับ V 0เนี่ย V 0 V ที่มีลมต้านเนี่ยเวลาออกมาอยู่ในช่วงไหนครับผม เวลาออกมาอยู่ในช่วงไหน แก้สมการได้ไหมลูก แก้ได้ไหม ข้อนี้อาจจะแก้สมการ ง่ายนิดหนึ่งนะฮะแก้สมการง่ายนิดหนึ่งไม่ขอแก้ให้ดูแล้วกันเนาะหนูจะได้เวลาออกมาอยู่ในช่วง 4 ข้อ 4 นะครับ อยู่ในช่วงข้อ 4 ก็อยู่ที่ประมาณเวลาที่ไม่มีลมต้านนะครับ เวลาที่มีลมต้านก็คือ R อยู่ที่ประมาณ 4.75 นะครับ 4.75 เนาะข้อนี้แก้สมการไม่ยากนะครับ แก้สมการไม่ยาก ลองกลับไปทำดู ลองกลับไปทำดูอ่ะ มาดูครับ ลองกลับไปทำดู มาดูข้อนี้ก่อน มาดูนิยาม PAT 2ก็ชอบออกนิยามเหมือนกัน PAT 2ชอบนิยามเหมือนกัน ข้อ 9 ครับผม ข้อ 9 วัตถุกำลังเคลื่อนที่แนวแกน x มีเครื่องหมายการกระจัดความเร็วความเร่งเป็นลบลบบวก ลบลบบวก ตั้งแกนเลยครับ ลบลบบวก ลบลบบวก การกระจัดอยู่ในทิศทางเป็นลบเราให้ฝั่งนี้เป็นบวกนะครับ ฝั่งนี้เป็นบวก ด้านนี้เป็นลบ แสดงว่าวัตถุก็อยู่ด้านนี้ ถูกต้องไหมครับ การกระจัดทิศทางเป็นลบ ความเร็วทิศทางเป็นลบ แสดงว่าวัตถุกำลังเคลื่อนที่ไปอย่างนี้ โอเคไหมครับ เคลื่อนที่ไปในฝั่งลบ แต่ความเร่งมีค่าเป็นบวก ความเร่งสวนทางกับความเร็ว นี่ A นี่ V โจทย์ถามว่า วัตถุอยู่ในตำแหน่งไหน เคลื่อนที่อย่างไรกำลังเร็วขึ้นหรือช้าลง ที่ตอบได้ก่อนเลยครับว่าวัตถุอยู่ตำแหน่งที่เป็นลบ x น้อยกว่า0เพราะเขาบอกว่าการกระจัดเป็นลบไงกำลังเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ความเร็ว ไปด้านนี้ก็มีความเร็วทิศทางลบ x ลบ x คำถามก็คือว่ากำลังเร็วขึ้นหรือช้าลงครับน้องครับ หนูมาดู A กับ V A กับ V ทิศทางสวนกัน A กับ V ทางสวนกันนั่นก็คือความหน่วง ความหน่วงจะทำให้วัตถุกำลังเคลื่อนที่ช้าลงนะครับ ข้อนี้จะตอบข้อ 1 นะครับผม ข้อนี้จะตอบข้อ 1 นะครับ เห็นไหมฮะ เราต้องพิจารณาครับน้องครับว่าความเร็วความเร่งมีทิศทางเดียวกันหรือเปล่า ถ้ามีทิศทางเดียวกันความเร็วจะเพิ่มขึ้น ถ้ามีทิศทางตรงข้ามกันความเร็วจะลดลง หรือกำลังเคลื่อนที่ช้าลงนั่นเองครับน้องครับ โอเค